เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ เขากำลังรับรถไปเดี๋ยวไปสอบถามมาดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ขอโทษนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับมารับรถใช่ไหม
ใช่ครับ
คันนี้ทำอะไรบ้างพี่
โปรเจกต์ออกไปทำเป็น Mugen ฮะ part Mugen
อ๋อ Mugen
ครับผม
คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆมาเนี่ย รถเป็นรถเดิมๆเลยใช่ไหม
ใช่ฮะเบอร์เร็วๆบ้านเราเลยฮะ
อ๋อเดิมๆบ้านเราเลยคันนี้จัดชุดเต็ม
ครับ ใช่ฮะ
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าอันนี้พี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
<laughs> พี่แม็กครับ
พี่แม็กลูกค้าเก่าเลยตั้งแต่ใช้คำว่าผมขอใช้คำว่าเจ้าพ่อ FREED เลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> นะครับพี่เขาเบิกของแบบสุดๆมากนะครับแล้วก็พาเพื่อนมาทำเต็มเลย
ใช่ใช่
คันนี้เป็นมีคร่าวๆหน่อยพี่ว่าโปรเจกต์มันมีอะไรบ้าง
เป็น keyless ฮะเป็น keyless ระบบไฟระบบอะไรเงี้ยฮะ
Keyless อ๋อ
ชุดชาร์จเน้นชุดชาร์จอย่างเงี้ยครับ
เป็นชุด part เป็น part อะไรครับ
ครับ Mugen ฮะ
part Mugen
Mugen ฮะ
เป็นตัวนอก
เป็นตัวนอกครับ
มันต่างบ้านเรายังไงพี่
เป็นชุดชาร์จประกบ กันชนอะไรเงี้ยฮะเป็นของ Mugen
อ๋อ เดี๋ยวตอนเสร็จอะ ถ้าว่างขับมาขัดสีทีนะเพราะว่าผมมีโปรแกรมขัดสีแถมให้แล้วก็
ได้ได้ ครับครับผม
เดี๋ยวเราจะได้มาชมครับว่าตอนรถเสร็จ complete เนี่ยมันจะหล่อแค่ไหน
ครับ
ตอนนี้พี่ไปประกอบเองหมดเลย
ใช่ฮะ
โอ
ก็มีทางให้อู่อีกที่หนึ่งเขาทำ
้ อ๋อไล่ประกอบอย่างอื่นเข้าไปนะโอ้
ครับ ครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่แม็กมากนะครับแล้วก็ยังในอู่ยังมีโปรเจกต์ต่อไปอีกหลายๆคันเลยอันนี้เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งนะ
ครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผมใช่ฮะ
คร่าวๆนะพี่เป็น FREED อะไรอ่ะ
เป็น FREED ทำหน้าสไปซ์ฮะสไปซ์ของญี่ปุ่นฮะ
อ๋อ สไปหน้าน้ำใสๆป่ะ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวแอบขึ้นเล็กๆให้ดูนะกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ฮะ ครับ
ครับงั้นก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับเรื่องสีด้วยนะครับ
โอ้ยยินดีครับยินดีครับยินดีครับครับ